ซึ่งทั้งคู่ติดโรคได้ไหมนะครับ Ep.2 แบบสับละเอียดนะครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องเลยนะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับใครยังไม่ดู EP แรกเนี่ยก็ลองย้อนกลับไปดูก่อนก็ได้นะครับจะได้ความรู้แบบครบทุกส่วนเนะเพราะ EP ที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของปากนะครับผมอ่ะโอเคมาเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะผมจะแยกให้แล้วกันระหว่างแบบภายนอกนะครับกับภายในก่อนนะตาม step นะครับข้างล่างเนอะนะครับเพื่อเราจะเจอแบบผู้หญิงที่แบบว่าเอ้ยแค่นี้ได้ไหมนะครับภายนอกก่อนภายนอกก่อนเดี๋ยวไว้แต่งงานนะครับค่อยให้สำรวจภายในถ้ำนะครับคือ นะสมัยนี้แม่งสมัยไหนแล้ววะนะครับก็ขอแยกแล้วกันนะมันจะได้แบบละเอียดละเอียดนะครับประเด็นแรกเลยนะครับภายนอกเนี่ย รู้ไหมคืออะไรนะครับนิ้ว นะครับมันมีมาแล้วนะครับพี่ครับถ้าเราเอานิ้วเนี่ยสำรวจในถ้ำเสี่ยงไหมนะครับคือแชทมานานแล้วครับคือจะเอาให้ดูเนี่ยว่ามันมีจริงๆเว้ยนะครับซึ่งถามว่าเสี่ยงไหมก็ตามรูปเลยนะครับคือถ้ามึงไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่า แบบชอบนั่งเนี่ยนั่งแบบขูดๆเล็บอะนึกออกไหมให้ขูดๆจมูกเขาเรียกว่าอะไรว่าจมูกเล็บจมูกเนื้ออะไรสักอย่างอะคือแกะเนื้อตรงเนี้ยนะครับผมแล้ว จนมันแบบมันแดงมันแบบมันมีเลือดออกอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับคือเอาง่ายๆถ้าเกิดคุณไม่มีแผลสดตรงแบบตรงนิ้วที่คุณเอาเข้าไปอ่ะมันไม่เป็นไรนะครับผมและเดี๋ยวมันก็จะมีคนถามกันอีกว่าและถ้าเป็นสะเก็ดแผลล่ะนะครับคือถ้ามึงไม่ได้ทำแรงแบบเอานิ้วทำแรงอ่ะเข้าใจป่ะนึกภาพออกไหมสะเก็ดแผลมึงไม่หลุดนะครับแล้วกลายเป็นแผลเปิดอ่ะมันก็ไม่มีทางเข้าของเชื้อโอเคไหมนะครับจำไว้เลยนะว่าถ้ามีทางนะครับผมเข้าของเชื้อให้เข้าไปเนี่ยมีโอกาสติด HIV ติดซิฟิลิสติดหนองในนะครับผมถึงแม้มันจะมีโอกาสติดน้อยนะครับแต่คำว่าน้อยเนี่ยมันก็เท่ากับมีถูกว่ามันไม่ใช่ไม่มีโอเคป่ะนะครับเดี๋ยวผมไปเอาข้อมูลเป๊ะๆ confirm มาจากปากหมอให้อีกทีหนึ่งเลยนะครับผมต่อมานะครับทีละ step เนอะนะครับหลังจากคลิปที่แล้วจุ๊บเนอะนะครับแล้วก็ต่อมานิ้วนะครับผมเห็นป่ะกูเรียงตาม step ให้เลยนะครับตามสถานการณ์จริงเลยนะและสถานการณ์จริงต่อมานะครับก็คือการทาสีนะครับผมการกินหอยนางรมการกินไส้กรอกอะไรเงี้ยแน่นอนนะครับเหมือนเดิมผมยกตัวอย่างจากเหตุการณ์จริงนะครับผมให้ดูเลยเนี่ยอันเนี้ยนะครับคือตอนที่กำลัง <coughs> คือตอนที่ผมกำลังจะกินหอยนางรมเนี่ยคือแบบเอ๊ะ เชี่ยแปลกๆว่ะนะครับและบังเอิญเราก็เป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นคนตรงๆด้วยไงเลยถามก่อนว่าแบบว่าเอ้ยคือเหมือนว่าถามเป็นแนวแบบความห่วงใยอะแบบไม่ได้ออกแนวรังเกียจอะเลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันแปลกๆเว้ยนะเรารู้จักกับหมอเดี๋ยวถ่ายตรงเนี้ยให้หมอดูไหมนะครับและดูนะครับหมอตอบกลับมาแบบเนี้ยนะครับและผมถามแค่ว่าไอ้พวกคนที่ขี้อายเนี่ยปิดไฟเนี่ยหรือแม่งไม่ได้ดูอะไรก่อนเลยแล้วแม่งลงไปทาสีไปกินหอยนางรมปั๊บเนี่ย มีโอกาสเกมไหมนะครับซึ่งตามหัวข้อครับถ้านะครับอีกฝ่ายยังไม่เคยเนี่ยนะครับจะเป็นได้ไงนะครับตามความเข้าใจเนี่ยคือต่อให้ยังไม่เคยมีกับใครมาเลยเนี่ยถ้าเพื่อนคุณเป็นนะครับและคุณใช้ของร่วมกับเพื่อนคุณนะครับคุณก็อาจจะเป็นได้นะครับแม้ว่าโอกาสจะน้อยก็ตามนะครับนี่คือเหตุผลที่ผมเอาตรงเนี้ยมารวมนะเพราะอย่าคิดว่าคนที่มันไม่เคยเนี่ยจะปลอดภัย 100% นะครับแค่โอกาสมันน้อยนะครับแต่อย่างที่บอกนะไป <coughs> แต่ยัง <coughs> โอ้ยโทษทีครับ แต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะสับละเอียดนะครับจะได้คิดกันเยอะๆก่อนทำนะครับแต่เชื่อเหอะนะครับพอความเฮี้ยนมันขึ้นสมองอ่ะแม่งก็ลืมไปหมดแล้วที่ผมบอกอ่ะนะครับอ่ะมาต่อมานะครับก็แน่นอนนะเมื่อกี้นะครับผม หูด พร้อมภาพประกอบไปแล้วใช่ไหมต่อมาก็เริ่มนะครับลองจินตนาการดูนะเชียร์ปิดไฟเหมือนกันเลยเว้ยนะครับคือผู้หญิงที่แบบสาหร่ายเยอะๆครับนึกออกนะ ต้องบอกว่าไงดีวะรู้นะว่าสาหร่ายคืออะไรนะครับสาหร่ายที่ว่ามันอยู่ตรงหอยนางรมอะนะครับและไอตัวแผลเริมพวกเนี้ยมันจะอยู่ด้านในนะลองคิดภาพตามนะผู้หญิงก็จะไม่รู้นะครับผู้หญิงก็จะอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นสิวหรือเปล่าวะแล้วกูไปเกาไปคันมันแล้วมันก็เลยแบบ เป็นแผลแล้วมันก็เลยเจ็บนะครับทีเนี้ยพอผู้ชายไม่ได้มองมันไม่ใช่สิวไงถูกว่ามันเริ่มจบ เกมนะครับและก็อย่างที่บอกเนี่ยยังไม่เคยเป็นได้ยังไงนะครับเริ่มเนี่ยเป็นง่ายที่สุดแล้วนะครับแต่ก็คือมันก็เรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้อันตรายแต่มันน่ารำคาญเป็นแล้วมันเจ็บมันแสบนะครับแล้วมันก็หายที่สำคัญนะครับถ้ารู้ว่าเป็นนะครับอันเนี้ยหลักๆเลยนะทำร่างกายให้แข็งแรงจบนะครับเริ่มมันก็จะมาก้าวก่ายอะไรนะ มันจะมาแบบมาเขาเรียกภาษาเรียกไงดีว่ามาแบบ มาเกิดขึ้นอีกอ่ะโอกาสยากนะครับคืออันเนี้ยอยากเตือนนะครับเพราะคนเป็นกันเยอะ มากๆนะครับแล้วก็คนเข้าใจผิดกันแบบเนี้ยเยอะมากๆมันก็เลยทำให้คนเป็นเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะมาเริ่มยาวแล้วเอาข้ามไป HIV แล้วกันเนอะนะครับคำถามยอดฮิตเลยนะการที่เราลงไปทาสีเนี่ยนะครับไปกินหอยนางรมการที่กินไส้กรอกเนี่ยติดไหมนะครับแน่นอนนะครับถ้ายังไม่เคยกันทั้งสองคนกันทั้งคู่นะครับทำโลดนะครับย้ำนะครับถ้าคิดว่ายังไม่เคยกันทั้งคู่นะครับมันจะเอาเชื้อมาจากไหนอะถูกป่ะนะครับแม้สู่ลูกมันก็ดูจะแจ็คพอตเกินไปมั้งนะครับแต่ถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งหลอกอะนะครับแล้วแม่งเป็นอยู่แล้วอะนะครับแล้วคุณแบบแม่งช่างทาสีจัดอีกฝั่งหนึ่งก็แบบแชมป์กินไส้กรอกอะไรเงี้ยพอเขื่อนพังนะครับผมน้ำไหลเชี่ยวปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วคุณหิวนะฮะคุณบังเอิญแบบกระหายแล้วแม่งกินจนหมดนะครับติดไหมนะครับถ้าคุณไม่มีแผลในปากนะครับฟันผุร้อนในเอาง่ายๆไม่มีแผลเปิดในช่องปากครับผมยันถึงกระเพาะอาหารน่ะกินจนอิ่มเดี๋ยวแม่งลงกระเพาะไปน้ำย่อยแม่งก็ฆ่าเชื้อพวกนี้ตายแล้วเป็นอันจบนะครับต่อมานะครับผม Step ทาสีกินหอยนางรมผ่านไปนะครับก็มาถึงขั้นตอนที่สำรวจถ้ำมาหึ่มกันแล้วเนี่ยนะครับทีเนี้ยผมขอเริ่มจากที่หึ่มกันแบบป้องกันก่อนนะครับแบบใส่ถุงก๊อบแก๊บนะครับผมอ่ะละกันนะครับเป็นอันรู้นะครับเพราะหลายคนจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเนี่ยใส่ถุงเนี่ยแม่งปลอดภัยนะครับผมแน่นอนนะครับแต่ความจริงเว้ยไม่ใช่นะครับมันจะมีช่วงนะครับผมและก็ขั้นตอนที่ไม่ปลอดภัยอยู่นั่นคือนะครับถ้าคุณตื่นเต้นเนี่ยหรือเหนื่อยนะครับจนมันไม่แข็งเนี่ยนะครับคุณจะใส่ยังไงถูกป่ะนะครับตื่นเต้นเครียดเหนื่อยนะครับผมแม่งเหี่ยวกลายเป็นหนอนชาเขียวเลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาตัวนี้นะครับแนะนำ NDU นะครับอาหารเสริมจากญี่ปุ่นนะครับรับรองว่าปัญหาเรื่องนี้เนี่ยจะหมดไปนะครับแถมผู้หญิงจะชมด้วยว่าเฮ้ยนานจังนะครับผมอันเนี้ยคนอื่นบอกนะบังเอิญผมแบบ นานอยู่แล้วนะครับที่สำคัญเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์นะครับไม่มีปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อันเนี้ยแม่งบอกกันทุกคนนะครับก็อยากลองทักเลยนะครับอ่ะมากลับเข้าเรื่องนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยนะครับอย่างแรกเนี่ยแม่งมาอีกแล้วนะครับผม HPV นะครับ <coughs> ทำไมแม่งมาบ่อยจังวะ ดูรูปนะที่ผมลงเมื่อกี้นะครับแล้วลองนึกภาพตามนะเกิดจากการสัมผัสที่ เกิดจากการสัมผัสบริเวณที่เป็นนะครับ แล้วเวลาคุณใส่ไอ้ถุงป้องกันเนี่ยนะครับคุณสามารถใส่ คลุมยันแบบเอกของคุณได้ไหมนะครับลองจินตนาการดูนะครับถ้าเกิดคุณใส่ได้คุณจะเทพมากแต่มันไม่ได้ไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีส่วนตรงโคนเว้ยนะครับที่ไอ้ถุงเนี่ยมันคลุมไม่ถึงเนี่ยแหละนะครับผมถึงอยากให้ไปฉีดกันนะครับคือผู้ชายอ่ะมันไม่เป็นตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดมันไปมีคนที่เป็นนะครับแล้วมันเป็นพาหะได้แล้วมันก็ไปติดคนต่อๆไปได้นะฮะอ่ะโอเคต่อมาโลนนะครับหลายคนคงฮะโรคเชียอะไรวะโลนเนี่ยนะ คือมันเป็นโรคชื่อเนี่ยแหละแต่จริงๆคือมันเป็นตัวนะครับอธิบายภาพง่ายๆก็คือมันเหาอะนะครับสำหรับคนที่แบบยังไม่เคยเนี่ยมันก็เป็นกันได้เว้ยอันนี้นะครับเพราะมันอาศัยนะครับคล้ายๆแบบเหาเลยตามเส้นขนของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับต่อให้จะไม่เคยมาเลยเนี่ยแล้วถ้าคุณอยู่ร่วมกันกับอีกคนที่เขาเคยมาแล้วเนี่ยนะครับหรือเวลาคุณไปลองชุดชั้นในพวกบิกินี่ตามห้างแล้วมีคนที่แบบปั๊บนะครับเป็นเนี่ยมาลองแล้วคุณลองต่อแล้วคุณโดยที่ว่าไม่มีซับในอ่ะเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นโลกเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เกลี้ยงเกลาเนี่ยคนที่บราซิเลียนเนี่ยก็รอดนะครับเพราะไม่มีที่ให้ไอตัวโลนเนี่ยแม่งหลบภัยนะครับสุดท้ายฮิตนะครับอารมณ์ก็คล้ายๆไอโลนเมื่อกี้นั่นแหละนะครับแต่ตัวเล็กกว่านะครับคือการติดการอะไรเนี่ยก็เหมือนกับไอโลนเลยนะครับต่อให้คุณแบบไม่เคยซิงเกอร์เนี่ยนะครับก็มีโอกาสเป็นได้นะครับแบบไอตัวโลนเนี่ยนะครับเดี๋ยวใครอยากรู้ลึกๆเนี่ยเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับแม่งเชียร์จากช่องกูช่องจีบสาวกูจะเป็น ช่องแบบพบหมอแล้วมั้งเนี่ยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่มีโอกาสเนอะที่จะเป็นได้นะครับต่อให้ใส่ป้องกันก็ตามนะครับต่อมานะครับแล้วถ้าไม่ป้องกันนะครับสดสลดเนี่ยนะครับ feel ดีๆฟินๆเนี่ยอันนี้แม่งอธิบายโคตรง่ายเลยเห็นภาพชัดสุดแล้วนะครับถ้ายังไม่เคยด้วยกันมาทั้งคู่นะครับ HIV ไม่ติดแน่นอนนะครับแต่เขาต้องไม่ใช่แบบรับเชื้อมาโดยไม่รู้ตัวนะอันนี้ก็คิดกันเอาเองนะครับและก็ไอ้พวกโรคที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยทั้งซิฟทั้งหนองทั้ง HPV ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับต่อให้ไม่เคยกันทั้งคู่นะครับแต่โอกาสติดนะครับมันนะครับไม่ใช่นะครับต้องไม่เคยแล้วไม่มีโอกาสเลยนะครับไม่ใช่เนี่ยทำความเข้าใจใหม่นะมันอาจจะมีส่วนน้อยที่อาจจะแจ็คพอตเว้ยนะครับแบบเฮ้ยไม่เคยมีเลยแต่แม่งดันเป็น HPV เว้ยนะครับยังไม่เคยเลยแต่ดันไปใช้ของร่วมกับคนอื่นที่แม่งเป็นเลิมเว้ยนะครับก็เป็นนะครับมันคือแบบ <coughs> มันเป็นง่ายไอเนี้ยนะครับเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆถ้าคุณนะครับรักที่จะซดนะครับผมเพราะว่ามัน นะ feeling ดีนะเอาเพื่อความชัวร์นะครับพาไปตรวจนะครับถ้าไม่ไปตรวจนะครับคุณก็ต้องดูแลตัวเองนะครับกิน PrEP ฉีด PrEP เนี่ยกัน HIV นะครับผมฉีด HPV เนี่ยฉีดแม่งไปเลยให้ครบทุกสายพันธุ์กันไว้ก่อนนะครับที่เหลือ นะครับถ้าเป็นก็รักษาตามอาการเนอะนะครับเกิดมาใช้ชีวิตนะครับไม่ได้เกิดมากลัวการใช้ชีวิตนะครับเนี่ยแม่งกูเกือบแนะนำดีแล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปเนี่ยถ้าใครฟังจบนะครับก็คงจะได้ความรู้เนอะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับกลุ่ม Openchat กับ Official เขาเข้าตามลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาอยากแอดมาปรึกษานั่นนู่นนี่แอดมาได้เลยนะครับ